สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีพี่น้องถามเข้ามาว่าอาจารย์อยากทำสร้อยพระทรงวีนะครับ หนึ่งห่วงนะพอดีว่ามีลูกค้าสั่งมาต้องทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้พี่น้องนะครับ ก็จะเป็นงานทรงวีนะครับนะเป็นงานสร้อยพระทรงวีหนึ่งห่วงนะครับ เย็บปลายด้วยไหมทองนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะครับ นะ ก็จะเป็นงานทรงวีเย็บด้วยไหมทองนะครับ เป็นตรงนี้ก็จะเป็นเชือกร่มนะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่มีปัญหานะครับ ก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะ เพราะว่าคลิปนี้มีคำตอบให้พี่น้องแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป มาสอนพี่น้องและมาแนะนำพี่น้องต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปชมขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถักนะครับ ก็จะมีไหมทอง ไหมทองที่ใช้จะเป็นไหมทองเบอร์เก้า เชือกเทียน นะครับ เชือกเทียนที่ใช้จะเป็นเชือกเทียนเบอร์สาม เชือกร่มนะครับ ความยาวผมตัดมาอยู่ที่ความยาว ยี่สิบหก นิ้ว ห่วงสแตนเลส นะ ห่วงสแตนเลสขนาด ศูนย์จุดแปด มิล ก็จะมีกาวร้อน กรรไกรเข็ม แล้วก็ไฟแช็ก อุปกรณ์หลักๆจะมีแค่นี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมขั้นตอนและวิธีการทำได้เลย อันดับที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะมาทำการตัดไหมทองนะ ประมาณ เอ่อ ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะ นะครับ ตัดไหมทองมาเพื่อทำการพันห่วงนะครับ นะ เพื่อทำการพันห่วง นี่นะครับ เมื่อเราตัดไหมทองมาแล้ว ให้ใช้ไฟแช็ก จุดตรงปลายนะครับ เพราะว่าตัวของไหมทองเนี่ย มันจะคลายตัวเมื่อโดนตัดนะครับ เราต้องใช้ไฟแช็กจุดไว้นะครับ และทีนี้เราก็จะมาเริ่มพันห่วงนะ พี่น้องสังเกตดูนะ ห่วงมันจะมีรอยต่อตรงนี้นะครับ เราก็สอดเชือกเข้ามา ทบครึ่งนะ พี่น้องให้มันอยู่ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้เราเริ่มถัก ฝั่งนี้นะ ให้ถักเริ่มตรงข้ามกับรอยต่อนะครับ อ่ามือกดไว้นะพี่น้อง มือกดไว้นะอันนี้ก็แบ่งออกมาฝั่งนี้นะครับ ก็สอดเข้านะพี่น้อง สอดเข้าแบบนี้นะครับ นะ สอดออก นะครับ ก็สอดเข้าสอดออกนะ สอดเข้า สอดออก สอดเข้า สอดออก นี่นะครับแบบนี้นะ แล้วก็กลับด้านมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย สอดออก สอดเข้า นะครับสอดออก สอดเข้า นะครับประมาณนี้นะพี่น้อง แล้วเราก็เอามือดันเข้าอย่างนี้ ให้มันถี่ๆนะครับนะให้มันถี่กัน เท่าที่จะถี่ได้เลยนะนะลักษณะก็ ประมาณนี้นะครับเราก็พันจนกว่ามันจะรอบเลยนะ เมื่อเราถักมาแล้วมันใกล้จะจรดกันแล้วนะพี่น้องให้จะเอามือจับอย่างนี้นะแล้วก็ ดันเข้าอย่างนี้นะมันจะถี่นะครับแล้วเราก็ทำการถัก ถักมาจนกว่ามันจะจรดกันนะพี่น้อง นี่นะครับ อ่านี่นะครับพี่น้อง งานก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับตัดเชือกร่มมานะ แล้วก็ ผมจะเอาห่วงนะครับ มาเย็บเข้าในลักษณะแบบนี้นะพี่น้องนะ เอาปลายเชือก สอด เข้าที่เข็มนะครับ นะ แล้วก็ เอาเข็มแทงเข้าตรงห่วงนะ แทงเข้าตรงกลางเลยนะพี่น้องนะ นี่นะครับ เนี่ย ประมาณครึ่งเซนนะพี่น้องนะ แทง ก็แทงฝั่งนี้อีกนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะพี่น้อง มันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะเดี๋ยวก็ แทงสวนนะฝั่งนี้ก็แทงสวนนะครับ แยกเข้าที่รูแล้วก็ แทงสวนออกไปอย่างนี้เลยนะพี่น้องนะ นี่นะครับ อ่าเมื่อเราแทงออกมาแล้วนะครับ ให้เราดึง จัด นี่นะพี่น้องพยายามจัด ตรงนี้ให้มันใจเย็นๆนะครับนะ เนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะพี่น้อง นะครับ เมื่อเราจัดในให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับให้ใช้กาวร้อนนะหยดเวลาหยดให้ชันห่วงลงแบบนี้นะครับ นะอย่าตั้งขึ้นแบบนี้นะให้ชันลงแบบนี้นะให้หยดไว้ตรงปลายนะให้มันติดกับเชือกนะครับ อ่านี่นะ อ่านี่นะครับ เราทำการหยดนะแต่เราต้องชันห่วงไว้แบบนี้นะครับอย่าอย่าตั้งขึ้นนะให้ชันไว้นะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวกาวร้อนมันจะไหลมาใส่ตัวสร้อยนะทำให้สร้อยของเราแข็งนะครับ นะอ่าแล้วทีเนี้ย เมื่อมันแห้งสักพักแล้วเราก็ทำการมัดนะจะเป็นการมัดบนมัดล่างนะ อ่าก็แบบนี้นะครับ อ่ามัดมัดทั่วไปนะพี่น้อง เนี่ยมัดแบบนี้นะครับ มัดบนมัดล่าง นะครับนะใช้มือประคองนะพี่น้องนะ นี่นะครับ ค่อยๆทำนะใจเย็นๆนะครับ แบบนี้นะ เนี่ยนะครับเราก็ไล่มัดไปจนกว่ามันจะสุดนี่เลยนะครับ ก็มัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรามัดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับไม่ต้องเน้นสวยนะพี่น้องนะแค่มัดปกติเฉยๆพอนะครับแล้วก็เอากาวร้อนหยดนะครับ กาวร้อนหยดนะครับพี่น้อง นะแล้วก็ ทำการ ตัดนะครับปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับนะ เนี่ยนะครับพี่น้อง เมื่อผมพันตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปตัดเชือกเทียนเบอร์สามนะมา สักประมาณไม้บรรทัดหนึ่งนะครับหรือประมาณสามสิบเซนนะ ผมก็จะเอามาพันรอบตรงนี้นะครับนะเนี่ย เอามือบีบไว้แบบนี้นะครับแล้วก็พันนะ เริ่มพันนะครับ พันให้มันรอบนะพี่น้องนะนี่นะครับ พันแบบเนี้ยนะครับเนี่ย พันไล่ไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้เลย เนี่ยนะครับ ไม่ยากนะพี่น้องนะ นี่นะครับแล้วก็พันมาแบบนี้นะครับ พันให้มันกลมนะพี่น้องนะ ทีนี้ผมเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำให้มันกลมทำยังไงนะพี่น้อง เมื่อเราพันมาแล้วเนี่ย แล้วก็มามัด นี่นะครับมัดแล้วก็ไฟจุด นี่นะครับ แล้วเราก็เอามือมาจัดทีนี้ให้มันกลมนะพี่น้อง เนี่ยนะครับเอามือจัด บีบนวดนวดบีบบีบนะครับ ให้มันกลมที่สุดนะพี่น้องเห็นไหมมันเริ่มกลมแล้วนะครับ นะ ก็แค่บีบแล้วก็นวดนะครับ นะเนี่ย ถ้ามันแข็งเราก็เอาครีม นะครับมาบีบ บีบให้มันอ่อนนะครับ เนี่ย ช่วยได้เยอะเลยนะครับพี่น้อง เนี่ย แล้วเราก็เอามือนวดนวดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันกลมนะเห็นไหมพี่น้อง จะสังเกตจะสังเกตว่ามันกลมแล้วนะครับนะ ให้มันกลมสวยเนียนที่สุดนะครับ นะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเย็บนะครับ จะเป็นขั้นตอนนะครับของการเย็บนะผมก็ได้ไปตัดไหมทองนะครับมาความยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับพี่น้อง แล้วก็เช่นเคยนะครับเราจะทำการจุดปลายนะ เนี่ยจุดไว้นะครับ เนี่ยไม่ให้มันคลายนะทำไมต้องจุดนะพี่น้องสังเกตดูนะเนี่ย เวลาที่เราตัดมาเนี่ยไหมทองมันจะคลายออกแบบนี้นะ เนี่ยนะครับเราต้องจุดไว้นะพี่น้อง นะครับ นะเมื่อเราจุดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเย็บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เอาขึ้นบนแบบนี้นะพี่น้องนะ เนี่ยไหมทองเอาขึ้นบนแบบนี้นะครับ โค้งลงข้างล่างเนี่ยโค้งขึ้นบนนะ เนี่ยมัด นี่นะครับมัดไว้แบบนี้นะพี่น้อง นะมัดให้ปลายปลายเชือกเนี่ยมันชี้ขึ้นบนแบบนี้นะพี่น้องนะ ก็ดึงให้มันแน่นนะครับ แบบนี้ นะ เมื่อเราดึงให้มันแน่นแล้วนะครับ เราก็ทำการเย็บนะพี่น้องนะ การขึ้นเสาแรกเนี่ยนะพี่น้องต้องผมต้องบอกก่อนนะว่าต้องใจเย็นๆนะครับ นะ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ก็ดึง การขึ้นเสาแรกต้องใจเย็นนะครับนะ เนี่ยนะครับมันจะคลายตัวออกนะเวลาเราสอดเข็มแล้วก็เอามือกดไว้แล้วก็ดึงนะครับ นี่นะพี่น้อง แล้วเราก็แทงต่อไปเรื่อยๆนะครับให้มันรอบเลยนะ นี่นะครับ นะ เนี่ยนะครับ งานจะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะพี่น้องเราก็แทงแบบนี้ให้มันรอบนะครับ ให้มันรอบเลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะพี่น้อง ครับแทงให้มันรอบเลยนะครับการการถักเนี่ย การขึ้นเสาแรกนะครับต้องให้พี่น้องเนี่ยใจเย็นๆนิดนึงนะครับ พยายามทำให้สวยที่สุดนะ นะครับ เนี่ยเห็นไหมทำทำใจเย็นๆนะครับให้งานของเราออกมาสวยที่สุดนะ การเว้นช่องไฟเว้นระยะห่างของห่วงในแต่ละจุดเนี่ย ให้มัน ให้มันสม่ำเสมอกันนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันผมดึงเนี่ยเห็นไหมมันจะมันจะทีสม่ำเสมอกันนะ ช่องไฟนะครับให้มันสวยนะพี่น้องอย่าไปใจร้อนนะครับ แถวแรกเนี่ยเราต้องพยายามทำให้ดีที่สุด เมื่อเมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว ก็เหมือนการเริ่มต้นนะครับ เราเริ่มต้นดี ปลายมันก็ดีนะครับ นะ เสียเวลาช้านิดนึงแต่เชื่อเถอะนะครับ งานจะออกมาดีและสวยงามอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ย มันจะแทงยากนิดนึงแถวแรก เราก็ตามที่บอกเลยครับต้องใจเย็นๆนะ เนี่ยนะครับเมื่อเราแทงมาสุดเนี่ยนะ เนี่ยเราก็ดึงให้มันแน่นเนี่ยนะครับ เราก็แทงไป เนี่ยนะครับ อ่ะปลายเชือกเห็นไหมมันตกลงมานี่แล้วเราก็ ดึงมาอย่างนี้เลยนะครับนะ เนี่ยนะครับแล้วเราก็แทงต่อไปให้มันจรดกันนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะพี่น้อง เข็มหลุดนะครับ เนี่ยนะครับเราก็ใจเย็นๆนะพี่น้องเนี่ยก็แทงไปอีกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะพี่น้องแทงให้มันชนกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ พี่น้องสังเกตดูนะว่า เสาแรกที่ผมขึ้นเนี่ยมันจะสวยนะ นะครับนะเห็นไหมมันจะสวยนะ แล้วเราก็มาเริ่มขึ้นแถวที่สองต่อเลยทีเนี้ยก็แทงตรงรูนะครับเห็นไหมมันจะมีรูของมันอยู่เนี่ย หนึ่งสองสามเราจะแทงไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะอ่ะเนี่ย เมื่อเราเริ่มต้นที่แถวแรกสวยนะเอามือเอามือดันอย่างนี้ด้วยนะครับเอามือดันไว้นะเวลาถักนะถ้าเราไม่ดันเดี๋ยวมันจะเคลื่อนนู่นนี่นั่นโอ้วุ่นวายนะครับเนี่ยเอานิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยบีบตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นไว้อย่างเงี้ยนะ เนี่ยเวลาเราแทงเนี่ย เนี่ยนะครับ มันจะง่ายเลยนะเมื่อ เมื่อเราเย็บแถวต่อไปเห็นไหมครับอย่าไปดึงแน่นนะพี่น้องนะเนี่ยเมื่อเราแทงขึ้นมาเนี่ยปึ๊บ แบบนี้พอนะครับอย่าไปดึงแน่นนะพี่น้อง เนี่ยนะครับ เห็นไหม นะครับ นี่นะครับ อย่าไปดึงแน่นนะพี่น้องพยายามทำน้ำหนักมือให้มันสม่ำเสมอนะครับ นะ อย่าไปดึงแน่นถ้าเราดึงแน่นเนี่ย งานเราจะไม่สวยนะครับ ถามว่ามันแน่นไหมมันแน่นแน่นอนนะเราเย็บไป สักพักหนึ่งนะสามสี่แถวเนี่ยมันจะแน่นอัตโนมัติของมันนะ แต่แถวหนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเออลำบากนิดนึงนะพี่น้อง เราก็ต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับแล้วก็จำเทคนิค จำวิถีของมันนะครับว่ามันควรเป็นไปยังไงนะครับ นะเห็นไหมเนี่ย นะครับเอามือดันไว้เวลาเย็บนะครับเนี่ย เห็นไหมก็เราเย็บมาได้สองแถวแล้วนะส่วนนี้เราก็ตัดทิ้งเลยทีนี้ตัดให้จำเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยนะครับ ตัดแบบนี้นะครับแล้วเราก็เย็บเรื่อย ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันมาจะหลดตรงนี้เลยนะพี่น้องนะให้มันสุดนี่เลยนะแล้วก็เย็บเนี่ยตามรูมันเนี่ยนะครับเนี่ย ตามรูมันไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เนี่ย และเวลาเย็บนะพี่น้องผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องมือใหม่เนี่ย จะกังวลว่าเวลาเราเย็บเนี่ยเข็มเราจะมาแทงโดนโดนตรงส่วนพวกนี้นะเนี่ย สมมุติว่าผมเย็บนะ มือใหม่เนี่ยอาจจะพะวงว่าต้องแทงให้มันแบบไม่ให้มันโดนตัวข้างในอย่างนี้นะถามว่ามันโดนได้ไหมโดนได้นะพี่น้องเราไม่ต้องไปละเอียดกริบขนาดนั้นนะ เนี่ยมันโดนได้นะพี่น้อง นะถามว่ามีผลอะไรไหมไม่มีผลอะไรนะครับเนี่ย เราแทงไปเลยเนี่ยสมมติผมจะแทงให้โดนนะ เนี่ยสมมติมันมันโดนมาอย่างนี้เห็นไหม มันได้นะพี่น้องนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเนี่ย มันไม่ได้มีผลอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหม ไหมทองก็มาปิดเหมือนเดิมนะครับนะ ก็แทงไปเลยนะครับนะแบบนี้ แทงให้มันสุดเลยนะครับนะให้มันสุดนี่เลยนะ นี่นะครับเมื่อผมทำการเย็บขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง เย็บขึ้นมาสุดแล้วนะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ และทีเนี้ย เราก็ ทำการ สอดเข้าสอดเข้ารูแบบนี้นะครับ ปึ๊บนะครับเนี่ยเมื่อเราสอดมาแล้วเราก็จะแทงเข้าตรงรูแรกนะครับเนี่ยรูนี้เห็นไหมพี่น้อง แทงเข้ารูแรกนะ อ่าเดี๋ยวให้เชือกมันมาอย่างนี้นะครับแทงเข้ารูนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยแทงลอดห่วง ข้ามมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ไล่แทง เป็นรูนะครับเนี่ย ลอดข้ามมาฝั่งนี้นะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็แทงเหมือนกันนะครับ นี่นะพี่น้อง เห็นไหม ครับเนี่ยเราจะ ไล่แทงมานะพี่น้องนี่นะ แทงข้ามไปข้ามมานะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ แทงข้ามไปข้ามมานะครับ นี่นะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับ แล้วพอมาถึงฝั่งนี้เราจะแทงลง นี่นะครับ แทงมันออกมาข้างแบบนี้นะพี่น้อง เห็นไหม เนี่ยนะครับ ให้มันออกมาข้างแบบนี้นะ นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม แล้วก็เอามือมากดดัน ตรงไหนที่มันไม่กลมเราก็ เนี่ย กดดันนวดให้มันสวยงามนะครับ ให้มันกลมนะพี่น้องเห็นไหม ก็เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะมาจบงานวิธีจบงานจบยังไงนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นไหม เอากาวร้อนนะครับมาหยด เนี่ยนะครับหยดใส่แค่นี้นะครับนิดเดียวนะครับอย่าไปเยอะ นะเนี่ย แล้วเราก็เอากรรไกรนะครับ ตัดให้มันจำเลยนะพี่น้องนะ กรรไกรตัดให้จำเลยนะครับแล้วก็เอาปลายกด ตอแหลมๆที่มันโผล่ขึ้นมานิดนึงลงไปนะครับ นะเนี่ย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ สร้อยพระทรงวีนะครับเย็บด้วยไหมทองนะ งานก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นะ ประมาณนี้เลยนะพี่น้องก็ลองไปฝึกทำตามดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆนะครับคลิปวิดีโอจะได้ไปแจ้งเตือนที่หน้าจอของท่าน แล้วท่านจะได้ฝึกทำก่อนใครๆนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ